สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกคนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ อีสานพาม่วนหาอยู่หากิน <laughs> ก็ออกมาหาเลาะยิงปลาครับออกหมายครับมื้อนี้ มากันกับทีมงานสาม สี่คนครับพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่หมานพี่น้อง เอฟ ซี ลุ้นไปนำกันครับผมเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับผมพี่น้องเพื่อมีผลงาน มาหากินข้าวปลาพร้อมนะครับพี่น้องมื้อนี้ พอปลายังก็เอานะครับพี่น้องว่าแต่พอครับมื้อนี้ เอาครับผมพี่น้องจังเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันครับผมไปเบิ่งกันอยู่หมายครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกจะเข้าครับพี่น้อง แต่เงียบเราก็จังย้ายไปเรื่อยๆครับมื้อนี้เป็นไม้ ไม้พุ่มไม้พุ่มครับผมไม้สุ่ม ไม้นางพุ่มครับผม บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นกันอีกจักหน่อยครับผมบ่เห็นเราก็จังย้าย ไปเรื่อยๆครับผม นางได้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ก็บ่ทันได้มี เห็นหยังอยู่ บ่ทันมีหยังผ่านอยู่ครับผม แต่ไม้ก็งาม อยู่เลยครับพี่น้อง แต่ของบ่ทันได้พ้อปลาปลาบ่ทันได้ผ่านครับผม หานั่งเบิ่งอีกจักหน่อยเดี๋ยวคันบ่คือจังย้ายไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปครับผมเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม สรุปแล้วก็ย้ายแหละครับผม เงียบไปเลย เดี๋ยวป๋าเทียนเพิ่นก็มาฮอดพอดี ป๋าเทียนพาเข้าไม้ครับผมย้ายไม้ ไม้นั่นก็เงียบ เลยป๋าเทียนเพิ่นมาฮอดพอพอดีก็เลยสิพาย้ายเข้าไม้ครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งน้ำครับมาฮอดไม้แล้ว ป๋าเทียนเพิ่นกำลังจะขึ้นไม้ครับผม นี่ครับ ไม้ป๋าเทียนก็ได้ ต้นหยังแล้วครับเนี่ยเทียน ต้นเข่งบ่ต้นหยัง
จักโอ้โห มันมีมดแดงอยู่บ้าน
ครับ ไปมันมาเด้อป๋าเทียนนี่เทียนเฮา นี่ครับไม้ไม้ก็งามอยู่ครับผม ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันข้างใน ไป มาครับผมเข้าไม้เรียบร้อยแล้วบาน มาลุ้นไปน้ำกันครับผม ไม้งามอยู่ครับพี่น้อง ไม้นารุ่นมานี่ อากาศก็ นิ่งดีอยู่ครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม น่าจะ มีลุ้นครับผม ลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง ลุ้นไปยาวๆครับผม <laughs> มีแต่ลุ้นนะครับพี่น้องว่าท่านได้พอตัวอยู่ อ่ะผมขึ้นห่างขึ้นไม้เรียบร้อยแล้วครับผม แยกกันกับปลาเทียนแล้วผมก็มาขึ้นห่างขึ้นไม้นี่ครับผม กันลุ้นกันไปครับผมลุ้นกันยาวๆ สิมีผลงานมีแต้มบ่มื้อนี้ อ่ะโอเคครับผมลุ้นกันไปครับผม บ่คือแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> ไปครับผมเงียบเดี๋ยวไปหาปั่นกินข้าวแล้วก็จัง หานั่งมองไม้ใหม่ เดี๋ยวออกไปหาทีมงานแล้วครับผมไป ไปกินข้าวสวยนำกันครับผมพี่น้องเดี๋ยวคงสิได้จ้ำแจ่วคือเก่าแล้วมื้อนี้ <laughs> อ่ะไปครับผมพี่น้องไปพ้อกันไปกินข้าว สวยข้าวเที่ยงนำกันจัง ว่ากันว่าสิไปไม้ใดหรือสิย้ายหรือสิอยู่ไม้เก่า ก็จังว่ากันครับผม ไปพี่น้องไปหาทีมงาน
หวยแก้วแซ่บตัวนี้
มาครับผม พร้อมแล้วกับข้าวจ้ำแจ่วมื้อนี้
หวยแก้วแซ่บ
<laughs> ว่าสิย่างปลากินสวยแน่ก็บ่คือดอก อ่ะมากับทีมงานสี่คนครับผมปลาเทียน พานใหญ่
มารอบได้จำแต่แก้ว
แล้วก็พานไก่เฮา มื้อนี้ก็จ้ำแจ่ว บ่มา <laughs> เอากินข้าวแล้วจังว่ากันใหม่ครับผม
หันหน้านี้กล้องก่อนหันหน้านี้กล้อง
ครับโอเคครับผม สรุปกินข้าวสวยแล้วก็ย้ายครับพี่น้อง พากันกินข้าวปั้นกินข้าวแล้วก็เลยย้ายมาอีกไม้หนึ่งครับผม เป็นบึงครับผม บึงสว่างครับพี่น้อง บึงกวางใหญ่ครับผมโอ้ สุดหูสุดตาครับผม ฟังทางพี่กับเบิ้งรอบๆครับพี่น้อง ทางพี่ก็ใหญ่ครับ ครับเป็นบึงสว่างเลยพี่น้องย้ายมา เพื่อมีผลงานมื้อนี้ก็ได้ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อครับพี่น้องย้ายมาแล้วก็ได้ ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง เพื่อมีผลงานเนาะบ่ได้มาหลายปีแล้วครับบึงนี่ ของแต่มามื้อนี้มื้อแรกครับผมสิเป็นจั่งใดฝาก พี่น้องเบิ่งแยงไปนำกันครับผม บึงสว่างครับผม หมายก็โอเคอยู่ครับผม เพื่อมี ผลงานเพื่อมีแต้มมื้อนี้ก็ลุ้นไปนำกันครับผม ไปคอยเบิ่งคอยม่วนคอย ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม โอ้มาหันแวบๆครับพี่น้อง ขึ้นอยังหันแล้วครับผมปะโด คาทางงอกเหลียวเบิ่งทางอื่นครับพี่น้อง ขึ้นมานี่เดี๋ยวไปขึ้นคลิปอยู่หันครับพี่น้องโอ้เสียดายแฮงครับผม ครับ เห็นพ่อคุมมุมพี่น้อง ไปขึ้นไกลครับผม ไปขึ้นไกลแท้ มอง ไกลๆคือบ่ขึ้น ลงควรสำคัญพี่น้องเลย ขึ้นเร็วลงเร็ว เขาดักทางบ้านได้ครับ มา มีลุ้นแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ขึ้นเร็วลงเร็วแฮง ยิงไปจักสิถือบ่ถือแล้วครับ ขึ้นไวลงไว บ่มีโอกาสเล็งนะครับ สิมาเอานี่แหละครับพี่น้อง ผมคิดว่านี่ ขึ้นอยู่หันว่างัน ขึ้น เพิ่นสิมานี่แหละเอาดักอยู่นี่แหละครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาซอยนี่ละ ขึ้นนิดแดดนิดแดดเดียว ผมบ่สนใจเพิ่น มันไวครับพี่น้อง เบิ่งได้สิได้ ลั่นบ่ดอกนี่ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มึง ขึ้นขึ้นเอานี่สิใครอยู่ครับ มันจะโผล่ขึ้นใส่ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง มาแล้ว บ่ ขึ้นเร็วลงเร็วเฮียง โดนบ่โดนบ่ บ่โดนครับพี่น้อง บ่โดนครับ ขึ้นไว้ลงไว้ครับพี่น้อง ยิงซื่อ ผม รุ่นอยู่นี่โดนแล้ว บ่ทันเลยครับพี่น้อง บ่ยิงกับบ่ทันครับ เฮ้ยเสียดายครับพี่น้องบ่โดนบ่โดน โอ้ย บ่โดนครับพี่น้องเออเสียดาย เสียดายเสียดาย บ่โดนอีกแล้ว ปลาครับปลาปลา ไม่โดนไม่โดนไม่โดน บ่โดนครับพี่น้องเสียดายแฮง ขามล่าง น่าจะขามปลากระโดด ขาดอีกแล้วครับพี่น้อง ใจแค่เสียวแล้วมื้อนี้ โอ้ท่านมีผลงานเลยคำละ เฮ้ย คำแล้วน่าจะมีผลงาน อ่ะแก้มือไหมครับพี่น้อง น่าจะได้รุ่นอีกจักเทียอยู่ดอกสองเทียอยู่ดอก เสือจะคำ โอเคครับผม กระโดดขึ้นมางามนึกว่าโดน ใส่สองโล กลัวครับผม นึกว่ามันโดนกระโดดขึ้นบักยางงามเลยครับ <laughs> ครับผม บาดนี้ก็มิดไปเลยครับผม มิดเลยพี่น้อง มื้อนี้อาจจะได้แค่เสียวเด้อ แต่ อาจมีแก้ครับผมไม้นี้ อาจแก้มือแท้แน่นอนมื้อนี้ได้แค่เสียวกระโดดขึ้นบักงาม ไม่โดน เสียดายแฮงครับพี่น้อง ไปครับผมถ้า พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ ได้แค่เสียวครับผมได้ยิงสอง สองดอกครับผม ปลาขึ้นเร็วลงเร็ว ไปซัดไปเลยครับผมนึกว่าสิโดนครับบ่โดนได้แต่ภาพสวยๆภาพงามๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แน่ก็แล้วกันครับอีสานพาม่วนหาอยู่หากิน เป็นช่องน้อยๆครับผมโปรด ติดตาม ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้นำแน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง อ่ะพบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม